การเรียกร้องก่อน เงินรางวัลก้อนโตมาคุณผู้ชม อุ้ยช็อตนี้ 4,200
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Legend of Perseus อยู่กับน้องโกเจ้าเก่าเจ้าเดิมรูปหล่อที่ชอบ ปั่นสล็อตครับผมวันนี้มาทุน700นะครับขออนุญาตเบ็ด7 บาทนะครับผมมีโอกาสหมุน100 ที ใน100 ทีนี้ผมว่า ผมก็เอาเรื่องอยู่อะน้องโกะ ปั่นสล็อตมัน จะ100 เกมแล้วมั้ง หยอกไม่ถึงคุณผู้ชม ไม่ถึงนะ พูดเวอร์ไปงั้นแหละนะครับ อุ้ยคูณ10คูณ24คูณ24แต่ไม่มีอะไรเข้าครับ มาวันนี้มาทุน700นะ กลางๆทุนคุณผู้ชม ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ทุนน้อยด้วยซ้ำนะบางคนเล่นกันเป็นหมื่น แต่วันนี้อุ้ย มาแบบช็อต feel นะเมื่อกี้กำลังพูด ได้เปื่อยอ่ะ เขามาขัดจังหวะนะครับผมเขาซัดเงินมา542 บาทคุณผู้ชม มาดีมาถึงก็เอาเลยนะครับทุนมา700กำไรมาตอนนี้500อุ้ยจะเข้า free game เลยได้มุ้ยอุ้ยเข้า free game ด้วยมาดี มาดี10หมุนฟรีนะครับ bet 7 บาท ขอตึงๆเลยได้มุ้ย เกมนี้นะครับแบบ ฆ่าโพไซดอนเอ้ยไม่ใช่เพอร์ซิอุสมาฆ่านางเมดูซ่านะครับ ถ้าจ้องตามันแล้ว เราจะกลายเป็นแข็ง นะแต่ผมจ้องตาเขาอะแล้วตัวไม่แข็งอะเด็กประเด็นอย่างอื่นมันแข็งอะ มือแข็งมือแข็ง มาเลยครับเงินรางวัลเมกานะเปลี่ยนเรื่องแป๊บนึง249 บาท นะครับ เหลืออีก7หมุนเหลือๆเข้าให้น้องโกตึงๆเลยได้มุ้ยครับ โอเคคูณ18ครับเอาคูณ21แล้วตอนนี้ โอ้โหไหลมา200เหรอ อ่ะ ถือว่าไม่ โอ้โหแตกมาน้อยจัด โอเคกลางๆคุณผู้ชมโอ้ ปลอบใจตัวเองอยู่เมื่อกี้นะครับ263สำหรับกำไรที่ได้เพิ่มมานะ ซึ่งอุ้ยเข้าอีกแล้ว free game ไอเวนเข้าบ่อยจัด เข้าบ่อยจัดครับคุณผู้ชม ทุนมา 1,000 นะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ถึง700ทุนมา700ผมชอบปัด ขึ้นเรื่อยเลย นะครับจำผิด แต่เมื่อกี้คูณมาอย่างเยอะเลย อือหือ อือหือ เฮ้ยจะไม่มาจริงดิฮัลโหล ไอเวนเอ้ยคุณผู้ชมแตกโคตรน้อยอ่ะ ไป7 บาท แตกมา39จริงดิ โอ้โหคุณผู้ชม เกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ย เงินรางวัลรวมทั้งหมดนะครับ โอ้โห ไอเวนมา89 บาท โคตรเยอะเลยมั้ง อุ๊ยอุ้ย โอเค เลขหนึ่งหมุนนะครับเข้าบ่อยอะ free game แต่แบบแตก ไก่กาจัด นะครับ สุสล็อตบอกมานะครับเข้า feature บ่อยจริงแต่ว่าแตก ไม่เท่าไหร่อ่ะไอเวน เข้า free game แตก39แตก80ผมว่าผมเพิ่ม bet สู้แม่งดีกว่าวะ สัก20 30ไปเลยละกัน นะครับ auto ไป10ที จัดไปไว้อุ้ยกูกดผิดอุ้ยนึกว่าจะเข้า โอ้โหไข่ตัวเดียวอ่ะ ใครโทรมาตอนนี้ดิ ไม่รู้เวลาเลยกำลัง ทำงานอยู่นะครับ <laughs> ทำงานอยู่นะครับปั่นสล็อตงานเสริม อุ้ย กำลังหาตังค์อยู่ลูก อย่าเพิ่งโทรมานะ
อย่าเสือก
คูณ10ไปดี โอ้โห มา ไหลไปเรื่อยคุณผู้ชมมา 2,000 แล้วกำไรครับ โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตมา733เบาอยู่ นะ ขอเข้า free game อีกสักรอบหนึ่งได้มุ้ย เทอร์โบไปคุณผู้ชม เมื่อไหร่จะเข้า free game วะโหพอ bet น้อยๆแม่งเข้าอย่างบ่อย พอเพิ่ม bet แล้วแบบ bet 5อุ้ยคุณผู้ชม มาแบบไม่ทันตั้งตัวมะเมื่อกี้ bet เพิ่ม bet แบบไม่ทันตั้งตัวนะครับผมเข้าใช้สูตร เพิ่ม bet แล้วหมุนนะครับเดี๋ยวจะลดด้วยตอนแรก เสือกเข้าเฉย โอ้โห เฮ้ย มารอบนี้แหละผมว่านะ ขอแตกเยอะๆหน่อยได้มุ้ยคูณ11แล้ว อะไรก็ได้มาเต็มกระดาน ยูนิคอร์นครับ ไม่ใช่ยูนิคอร์นเปกาซัส <laughs> ยูนิคอร์นนี่มันมีเขาคุณผู้ชม เปกาซัสม้ามีปีกนะเฮ้ย ไอ้เหี้ย bet 50จะไม่ได้อะไรจริงดิฮัลโหล คูณที่8คุณผู้ชม ต้องมีการเรียกร้องก่อน เงินรางวัลก้อนโตมาคุณผู้ชม อุ้ยช็อตนี้ 4,200 โอ้โห เชี่ยมาจนได้นะครับสำหรับกำไร เฮ้ย มาแค่นี้จริงเหรอ ไม่ใช่แค่นี้ดิมันก็เยอะแล้วล่ะแต่ว่ามาอีกได้มุ้ย โอเค โอเคคุณผู้ชม นะครับ โอ้โหมา 4,300 กดรับรางวัลไปนะครับผม โอเค ผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับว่าทุน700แตกมา 7,000 นะครับ 10 เท่าของทุน ผมว่าผมเล่นต่อผมเสียแน่นอนนะครับผมจากประสบการณ์สำหรับวันนี้น้องโกลาไปก่อนดีกว่านะครับพอแค่นี้ก่อนดีกว่าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ยาฮู